คลิปนี้ผมขออวยพรปีใหม่นะครับ ให้กับคนที่ปีนี้ร้องไห้มาเยอะ เสียใจมาก็ไม่น้อย ผ่านเรื่องหนักๆมาแบบที่บางวันแทบไม่รู้ว่าจะยิ้มยังไง ขอให้ปีที่กำลังจะมาถึง เป็นปีที่ใจของคุณได้พักบ้าง มีความสุขมากขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น หัวเราะได้โดยที่คุณเองไม่ต้องฝืนเลย ขอให้ความเหนื่อย ความเสียใจ แล้วก็น้ำตาทั้งหมด กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว ขอให้ปีหน้าใจฟูเหมือนแบงค์พันที่แน่นอยู่ในกระเป๋าตังค์นะครับ อุ่นใจ สบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่ากับชีวิตนี้จริงๆ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ยิ้มให้ผมดูสักครั้งหนึ่งได้ไหม ผมแค่อยากรู้ว่าคุณเองก็พร้อมแล้วนะสำหรับปีที่ดีที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีหน้าดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาเสมอนะครับ